สวัสดีครับ นี่อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจูเบะจูเบะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการทำคอมโบเบื้องต้นของสาย Pro Wrestling หรือก็คือสายมวยปล้ำนะครับ ซึ่ง จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แต่ว่าคล้ายกันเลย โดยแบบแรกนะครับก็จะเป็นการ ซ้ายขวา D 2ครั้งนะครับ แล้วก็กด D ทีละจังหวะ 2 ครั้งครับ แล้วก็ตามด้วยกด ซ้ายขวา D ซ้ายขวา D เป็นจังหวะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขึ้นลงปุ๊บ 1 2ปุ๊บ หลุดนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ให้ตายก่อน เราไปใช้อีกตัวหนึ่งก่อนละกัน เอาใหม่ ก็คือซ้ายดีปุ๊บ 1 2ปุ๊บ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  อย่างนี้ แล้วก็หลุด มันจะหลุดนะครับ ก็ปล่อยมันไป มันหลุดก็ปล่อยมันไป จะเป็นการกดซ้าย D ก่อนนะครับ ซ้าย D D แล้วก็ D 2ทีครับ D แล้วก็ D เป็นเว้นจังหวะนะครับ แล้วก็จะเป็นซ้าย D ซ้าย D แล้วก็ลง D นะครับ เรามาเริ่มกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลุดนะครับ เพราะว่าตัว หันไปทางซ้ายแต่ผมยังกดลูกศรขวาอยู่ เริ่มใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลุดอีกแล้วหลุด เริ่มใหม่ ผมทำหลุดนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นแบบใช้แต่ซ้ายดีแล้วก็เว้นเว้นอย่างนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ปึ๊บ ซ้ายดีเอาใหม่ไม่ได้หลุด ปึ๊บขวาดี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 ซึ่งถ้าเกิด คอมโบนี้จะเป็นคอมโบที่แน่นอนกว่าอันแรกนะครับ แต่ว่า เราต้อง ทำเซียนๆมันจะไม่หลุดนะครับ มันจะอยู่ได้นานมาก ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้หลุดอีกอะ คือมันสามารถไปได้มากกว่านี้ครับ อย่างตอนแรกเห็นไหมผมได้8ซึ่งถ้าเราทำเซียนมันก็จะเป็น8เป็น9เป็น10ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสายโปรเวทนะกับคอมโบ ต่อมาเป็นการจับนะครับ ซึ่งโปรเวท มัน ไม่ค่อยแบบมันเป็นสายที่ ไม่ค่อยคอมโบแต่ skill หักเยอะนะครับ เอ้ย skill ทำให้มึนอะเยอะนะครับ เช่น อย่างเมื่อกี้เห็น ผมกดขึ้น D นะครับ ขึ้น D ปุ๊บมันจะเป็นการง้างมืออย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ศัตรูติดมึนแล้ว หรือจะเป็นหันหน้าอย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ทำให้ศัตรูมึนอยู่กับที่ ซึ่งต่างจากสายแรกที่ผมรีวิวก็คือจูโดนะครับ มันจะเป็นการ เสยศัตรูไปไกลๆนะครับ ก็คือ ของสายมวยปล้ำเนี่ยก็จะเน้นไปที่ท่าแทงขานะครับซึ่ง โอกาสติดมือสูงมากแล้วเราก็จะหักขาหนึ่งที่ปุ๊บ แต่เราจะสไลด์อีกทีเหมือนจูโดไม่ได้นะครับก็คือหักแล้วเราก็เดินออกเลยนั่นเอง ซึ่งระยะช่องในการสไลด์นะ จะดูเหมือนแคบแต่ว่ามันสไลด์ตัวเพิ่มอีกหน่อยทำให้แบบระยะมัน ไกลขึ้นแต่ว่าก็แลกมาด้วยกับความที่มันช้านะครับซึ่งอาจจะโดนคนอื่นกัดจังหวะที่เราสไลด์ ปุ๊บแล้วเรากำลังลุกเนี่ยครับเราจะโดนคนอื่น สวนด้วยการลงดีมาได้เหมือนกันนะครับ และตัวนี้ข้อดีสายดีข้อดีของสายนี้ก็คือ จะมี skill ทำให้ล้มเยอะครับเช่นการขึ้นดีก็จะเป็นการง้างแขนแล้วก็ทำให้ติดมืออยู่กับที่นะครับแล้วก็ ทำคอมโบจับต่อได้ทันที หรือจะเป็นปุ๊บ ขึ้นดีก็ทำได้นะครับ ปุ๊บขึ้นดีปุ๊บแล้วก็จับทุ่มลงมา แล้วเราก็หักขาแต่ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ซ้ายขวาดีเราก็ทำคอมโบ อย่างตอนแรกที่สอนไปก็ได้ครับ มันดีกว่านะ ก็คือปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เอาใหม่หลุด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ forward ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับสไลด์หัก หรือจะเป็นการ แบบขึ้นดีก็หักทำให้หักได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ